ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความคิดที่เชื่อมโยงนะครับ ความคิดที่เชื่อมโยงนะ ก็ผมความคิดเนี่ยถ้าเรามองให้มันเป็นเมล็ดพันธุ์นะ มันสามารถเชื่อมโยงได้โลกทั้งใบเลยนะครับ โลกทั้งใบเลยนะครับ ที่มันจะเชื่อมโยงได้นะครับ แล้วมันก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบใหญ่เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ถ้าเราคิดดีแน่นอนว่าเราก็จะเชื่อมโยงกับสิ่งที่ดีนะครับ แต่ถ้าเราคิดไม่ดีเนี่ยแน่นอนที่สุดเราก็ต้องเชื่อมโยงกับสิ่งที่ไม่ดีและผลลัพธ์มันก็จะเกิดขึ้นนะครับ พอลองนึกภาพว่าความคิดเป็นเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่มันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะมีสายใยเหมือนรากต้นไม้โยงใย นะครับ อาจจะเป็นร่างแหเลย โยงใยไปถักทอเป็นปรากฏการณ์รอบๆตัวเรานะ ถ้าเราคิดดีนะครับ ปรากฏการณ์รอบๆตัวเราต้องดีขึ้นนะครับ ปีที่แล้วกับปีนี้เปรียบเทียบกันเนี่ยเราจะต้องดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นทั้งในแง่ของความคิด ในแง่สุขภาพใจสุขภาพกาย แล้วก็ดีขึ้นในแง่ของ ชีวิตนะครับ ของการที่ว่า อาจจะมีสินทรัพย์ที่ มั่นคงขึ้น มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น เป็นหนี้น้อยลงนะ แต่ถ้าเราคิดไม่ดีนะครับ เราคิดไม่ดีเนี่ย อย่างเช่นเราคิดว่าโอ้ยไม่มีทาง